สามนโยบายที่ท่านผอ.ยึดถือมาโดยตลอดสามข้อเรามาดูสถานที่จริงกันว่าจุดเริ่มต้นของ
สามข้อ
อีเทค จริงๆเนี่ย
ห้องนี้คือห้องที่ผอ.บอกประชุมอยู่ห้องนี้
อ่า
แล้วแล้วแฟนมายืนเท้าเอวด่า
ก็ยืนเท้าเอว
<laughs> เนี่ยด่าบอกว่าไม่ต้องไปทำงานแล้ว
นี่ก็ต้องบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ อี.เทค เลยทุกสิ่งทุกอย่างในปีสองหก
เออ
สองเจ็ดอะไรอยู่ที่นี่เลยสองเจ็ดสองแปดเลยครับอ้าวตามมาเลยครับ
สองเจ็ด อยู่นี่หมดเลยทุกอย่างอยู่นี่เอามาขึ้นมาเมื่อก่อนก็เป็นห้องเรียนที่เป็นไม้ทีหลังมาปรับเป็นกระจก
เพื่อติดแอร์
นะ ติดแอร์อนุรักษ์ก็คงนะแต่ถ้าถามว่าสร้างใหม่หรือคงเป็นเรื่องใหญ่เอามาดูห้องน้ำใหม่ขนาดนั่งยองก็จะมีป้ายบอกนั่งยองให้
ไม่
นะนอกนั้นเป็นชักโครกทั้งหมด
คือบางคนอาจจะไม่สะดวกใจที่จะนั่งชักโครกร่วมกับผู้อื่นก็มันใช้เป็นนั่งยองกันละกัน
อ่าก็โอเคมาใช่ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผอ.ให้นักเรียนที่เป็นผู้ชายเนี่ยอยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงบอกว่าอนุญาตให้แต่งชุดเป็นผู้หญิงได้โอ้โหกลับลงมาร้องไห้ข้างล่างข้างล่างตกใจนึกว่าโดนผอ.ดุบอกบอกดีใจที่ได้เรียน
ดีใจ ครับ แล้วก็เราก็ให้
เราจึงมีห้องน้ำแบบนี้ให้
ฮะ
นะฮะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวไปดูรูปภาพก็ได้
ก็จะเป็นที่เด็กๆเขาจะมาพักผ่อนกันนั่งกันห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คือ
เป็นเป็นสวนป่าเดี๋ยวเอารูปเอารูปมาอินเสิร์ตให้ดูว่าสวนป่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นความคิดของอาจารย์นำพรบอกพอ ฝนตกมันก็เปียกแล้วก็บางทีเด็กเขาพักผ่อนมันก็มันก็ไม่รู้จะหลบตรงไหนด้วย
อันนี้ เรามาอ่ามันเป็นช่วงหลังแล้วครับช่วงหลังที่เรามาทำโซนตรงนี้แหละ
อ่า แล้วก็เลยเสนอ เสมอมาเป็นสิบปีแล้วสร้างหลังจากที่เป็นอามี arena หนึ่งที่เป็นโครงเหล็กแล้ว arena สองแล้ว arena สามแล้วก็มี arena สี่ขึ้นมาก็
ครับ
มีประโยชน์เยอะเช่นตอนนี้ โรงเรียนยังวิไลไม่เปิดก็เป็นที่จอดรถของครู
ฮะ
นะแล้วก็เป็นที่นั่งเด็กนักเรียนแล้วเปิดเรียนขึ้นมาจอด
โอ้เปิดเรียนจริงๆรถไม่มีสิทธิ์จอดแล้วฮะ
ไม่จอดก็
ว่าว่าต้องใช้พื้นที่ในการฝึกปฏิบัติหลายๆอย่าง
ฝึกปฏิบัติแล้วก็ให้เด็กเป็นที่นั่งเด็กพักผ่อนของเด็กด้วยนะ
ครับ อันนี้คืออาคารที่อันนี้เป็นอาคารที่เราลัดคิวมานิดนึงจริงๆอันนี้คืออาคารสี่
อาคารสี่ใช่
เราต้องอาคารสามต้องเป็นอีกอันหนึ่งละ
เป็นสร้างคือช่วงนั้นเราจะมีอาคารอาคารห้าซึ่งเมื่อก่อนก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาคารของช่างก่อสร้างนะรุ่นเก่าแล้วก็มาสร้างใหม่
ครับ รุ่นเก่า
ครับ
อาคารอาคารสี่นี่ก็หลายปีแล้วอาคารสี่กับสามนี่ใกล้ๆกันไหมครับหมอสามเสร็จก่อนแล้วก็สี่
สามน่าจะสร้างปีสองแปดสองเก้าแล้วก็อันนี้ก็น่าจะสร้างเปิดแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะประมาณสามหนึ่งสามศูนย์นะประมาณสามสามศูนย์ประมาณนะ
ครับ ครับครับครับ ข้างล่างก็จะเป็นเทคนิคเครื่องกลละเป็นเทคนิคอุตสาหกรรมเป็นเครื่องกลปวชข้างบนก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อก่อนนี้มันเป็นไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับหมอ
รวมก็อยู่หมดแล้ว
รวมกันหมด
รวมก็อยู่หมด
<laughs> รวมกันหมดรวมกันหมดยกเว้นพวกช่างเชื่อมเขาก็จะไปมีอะไรนะมีเพิงของเขาอ่าไปตรงนี้จะเป็นเพิงให้ช่างเชื่อมเรียนก่อสร้างก็ไปอยู่ข้างอีกอยู่อีกหน่อยนึงรวมกันหมด
ที่จริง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 ช่างเชื่อมเนี่ย ของของเราไม่ได้เปิดแผนกช่างเชื่อม
อ่าเราเป็นชพร้อยเมื่อก่อนนี้
ไม่ก็เทคนิคพื้นฐานแต่ว่ามันมีวิชางานเชื่อมอยู่
เทคนิคพื้นฐาน ครับเขาจะมีโรง shop เชื่อมอะไรอยู่นี่แหละตรงเนี้ยคือช่างจะแออัดกันอยู่ตรงนี้หมดอะสมัยสมัยสักสามสิบกว่าปีก่อนสามสิบปีก่อน
ก็กระจุกอยู่ตรงนี้นะฮะ
อยู่เนี่ยเรียนอยู่ด้วยกันหมด
เมื่อก่อนหลังจากตึกนี้ไปปุ๊บมันก็เป็นที่ชาวบ้านเขาแล้วเพิ่งจะซื้อ
ไม่ใช่เราสุด
อ่าไปซื้อที่อีก
ถ้าเธอเรียนช่างอิเล็กเนี่ยเธอเปิดหน้าต่างไปแล้วเธอไปเห็นอาคารนะไม่ใช่นะเป็นป่าอ้อย
ห้อง อาคารหน้าก็คืออาคารของช่างก่อสร้างเดิม
เป็นแหลบที่พวกทันสมัยพวกอะไรที่ใช้ร่วมกัน
ที่จริงอาคารห้าเนี่ยมันสร้างสร้างสร้างทีหลังกว่าอาคารหก
นั่นเลยครับห้าเกาะห้าหลังเพราะว่าหกก็ขึ้นก่อน
หกขึ้นก่อน หกหกหกเนี่ยสร้างสองชั้นก่อน
ครับ
ตังหมด
ตังหมด
<laughs> แล้วก็มาอีกสองปีมาต่ออีกสองชั้น
คือที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยเราจะให้เห็นพัฒนาการ ว่าเด็กเราเนี่ย
มันเพิ่มมาเรื่อยๆ
มันเพิ่มขึ้นจน ขอโทษว่าเพิ่มขึ้นจนเราไม่สามารถใช้ตึกเดิมทำการสอนได้คือเหมือนเราต้อง
ไม่ได้แล้ว สร้างทุกปีก็บอกบริษัทเหมือนกันว่าสร้างทุกปี
เพิ่มทุกปีทุกปี ครับ
บางปี <coughs> กรรมการถามว่าสร้างไหมบอกไม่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 สร้างแล้วครับแต่เด็กเพิ่มขึ้นมาก็ต้องสร้างทุกปี
ก็ที่เราคุยกันนะครับที่ผมเรียนคุยกันแล้วท่านผอ.เล่าให้ฟังเนี่ยถ้าตอนที่เรามีแค่อาคารสอง สาม สี่เนี่ยเวลานั้นนะเรามีนักศึกษาประมาณสักสามสี่พันคนเท่านั้นเองสามสี่พันคนก็ดูเดินกันเยอะแยะหมดนะครับผอ.สามสามสี่พันคน
สามสี่พันคน
แล้วเสร็จแล้วเราก็ อาคารนี้คือสร้างก่อนอันนี้ปัจจุบันก็เป็นของเรียกว่าช่างยนต์ก็เอาไปสักสองชั้นไม่พอต้องบานไปข้างหลังแล้วช่างยนต์
สองชั้น แล้วก็ของไฟฟ้าชั้นสามสี่
ครับถ้าไม่เคยมาอีเทคตกใจแน่มาตอนนี้ทุกคนตกใจหมดมาสักสิบปีนี่
สิบปี
สิบปีนี่เห็นเลยตกใจ
ก็บางทีรวมรุ่นทิ้งผมมาทิ้งก็
ว่าเราจัดศิษย์เก่าห้าปีครั้ง
เออแล้วก็เปลี่ยน ห้าปีครั้ง
ห้าปีครั้งตกใจทุกคนนะครับท่านหมอตกใจทุกคน
ก็ถ่ายรูปคู่กันครูกับนักเรียนไม่รู้ใครแก่กว่ากันแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นอาคารใหม่ล่าสุดเป็นอาคารอาคารสิบ
เดิมเดิมที่เป็น
เป็นสถาบันภาษา
อาคารสิบนะตรงนี้แหละที่ตอนขุดนี่ผมมายืนดูอยู่โอ้เจาะลงไปไม่เข้า
มานั้น คือลัก
เพราะลงไปเจอแบบแผ่นเหมือนเป็นแผ่นหินเลย
ลักษณะของที่ อีเทค อย่างหนึ่งก็คือว่า พื้นดินลกประมาณหนึ่งเมตรปุ๊บจะเป็นดานละ
ครับ
แบ็คโฮขุดมันทิ้งไฟแลบเลย
ใช่เราจำได้ว่าโอ้โหขดลงไปนี่แข็งมากแล้วก็สร้างอาคารนี้เป็นสถาบันภาษาก่อน
เรา ต้องการให้เด็กเรียนภาษาอังกฤษอันนี้เป็นแนวความคิดของดรสำรวย
ครับ
นะครับว่า
เอเมื่อก่อนนี้เราเซ็นกับเอมั้งครับสถาบันเอ็ม
เอเอมจากเยอรมันไอ้จากจากออสเตรเลียออสเตรเลียนะฮะออสเตรเลียนะครับ
จากเดิมครับจาก ออสเตรเลียครับ ปัจจุบันก็ reno build renovate ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วเป็น smart college แล้วยังยังอยู่แต่เป็น E-TECH สองภาษาครับเป็น
มาครับก็สถาบัน ภาษายังอยู่ เป็นเรื่องของอี ดี แอล
อี ดี แอล แทนแล้วก็จะเป็นศูนย์ฝึกเป็นอาคารที่เรียกว่าทันสมัยแล้วกันคือเรียนเรื่องระบบอัตโนมัติแล้วกันใช่ไหมครับท่านผอ.
อี ดี แอล ไป ก็รายละเอียดก็สามารถดูตามคลิปต่างๆได้ว่าเรามีตึกนี้
ครับ
ทีแรกบอกบริษัทว่าขอ renovate สักสิบล้าน
ครับ
ทำไปทำมาเป็นระบบ ไอ โอ ที ทั้งหมดสามสิบล้าน มีการ
สร้างได้ตึกนะ
สร้างตึกใหม่ถูกกว่าเปล่า
<laughs> เพราะเราทำระบบแอร์ระบบทุกอย่างใหม่หมด
ทุกอย่างเป็นระบบใหม่ทั้งหมดนะเป็นระบบ ไอ โอ ที นะครับ
ไออันนี้อยากให้ท่านผอเล่านิดนึงว่าทำไมเรายังเก็บไอ้จั่วจ้าสังคานี้ไว้อันนี้มีประวัตินี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะเพราะเดิมทีข้างล่างนี่เป็นสนามมวยไฟยังอยู่
ไอ้แล้วลองเราครับ สนามมวย เออต้อง
ไม่มีใครรู้ว่าเรามีทีมมวยวิไลครับบอกเมื่อก่อนแชมป์เยอะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จักรพันธ์จักรพันธ์เป็นคนชอบมวย
ครับ
นะอาจารย์จักรพันธ์เนี่ยนาครดาเนี่ย ชอบมวยแล้วก็ข้างหลังมาก่อนก็เป็น
ที่บ้านพักนักมวย
บ้านพักนักมวย
เด็กต่างๆจังหวัดก็มาอยู่เราเป็นเด็กนักกีฬาทุนเป็นทุนนักมวยไปแข่งโอ้โหเป็นได้เหรียญครับ
เป็นนักมวยนะครับไปแข่งโอ้โหได้แชมป์ประเทศไทยได้แชมป์เป็นตัวแทนเยอะแยะเลยแต่ช่วงหลัง มันก็
กีฬาประเภทนี้ก็ซบเซาไป
มาสบเพราะเด็กบางคนบอกเจ็บอะเมื่อก่อนมีกีฬาสีเรามีการชกมวยนะไทยไทยแล้วคนขึ้นมาโอ้
ชกมวยครับสนุกสนานมากเชียร์กันสนุกสนานมาก
แต่ว่าไอ้คนเชียร์สนุกแต่คนชกไม่หนุกหรอก
โอ้วันนี้ก็ต้อง โอ้อันนี้ต้องมีสามสิบปีฮะมวยเนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีน่าจะได้ยี่สิบกว่าปีได้ครับยี่สิบกว่าปีได้
ยี่ยี่ยี่สิบยี่สิบกว่าปีได้นะอันนี้ก็เป็นตัวเนี่ย
ยังเก็บไว้อยู่
เป็นที่ระลึกอยู่ที่แรกว่าจะรื้อสร้างอะไรหลายทีแล้วก็ยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง ส่วนของอีกหกไร่
อ่าเดี๋ยวเราเราไหนเราตรงนี้เราไปดูอีกหกไร่ที่ได้เพิ่มมาในปี เอ่อ เอ๊ะหกไร่นี่ประมาณห้ากว่าห้ากว่าไหมครับใช่ห้ากว่า
น่าจะ พอห้ากว่ามานักสิบปีที่แล้วนะครับเขาขายเมื่อสิบปีแล้วไร่ละสองล้าน
ครับ ครับ
โอ้โหแพง
<laughs>
โอ้ยเขามีอยู่
หกไร่
โอ้เขามีอยู่สิบกว่าไร่
แบ่งเรามาหกไร่
หกไร่เอ่อ ตอนนี้เขาถามว่าทำไมไม่ซื้อให้หมดอ่ะแต่ตอนนั้นมันแพงแต่ตอนนี้ถูกแล้ว
สำหรับตอนนี้สองล้านตอนนี้สำหรับตอนนี้ถูกมาก
เอ่อเพราะ เอ่อเพราะว่าข้างหลังเขาขายไร่ละแปดล้านแล้ว
เราก็มาทำเป็นอาคาร สิบสองเพิ่มขออนุญาตเล่าโดดมานิดนึงเป็นอาคารสิบสอง
สิบสอง สิบสองเพราะว่าช่วงนั้น มีปัญหา ใบญาตไม่ให้เกินความจุนักเรียนหมื่นคน นะครับรอบเช้ารอบบ่ายไม่เกินหมื่นคนปรากฏว่าเรามีนักเรียนเกินหมื่นคน วิธีการแก้ปัญหาคือสร้างตึกใหม่และทำโรงเรียนใหม่
แยกออกมาเป็นอีกหนึ่งวิทยาลัยแล้วกันครับ
ได้อาจารย์อภรมาเป็นผู้อำนวยการ
ถ้าใครอยู่ในช่วงนั้นก็จะมีเด็กอยู่ช่วงหนึ่งแหละที่จบ E-TECH ชลบุรี
<laughs> ครับ
วิทยาลัย E-TECH ชลบุรี
ก็มีสอง
พวกนี้นี่ต้องเก็บรอบอไว้นะครับผอเพราะว่ามีมีรุ่นรุ่นเดียวรุ่นมีจบอยู่ประมาณสองรุ่นถ้าจำไม่ผิดสองรุ่นครับ
อาจารย์อภรเสร็จ ใช่ สองสามรุ่นประมาณนั้นก็ สร้างตัวนี้ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราจะมีอารีนาสามที่แรกเป้าหมายจริงๆเนี่ยซื้อมาเพื่อที่ทำเป็นสนามบอลให้เด็กนักเรียน
ครั้งแรกเป็นสนามฟุตบอลสวยมากเป็นสนามตั้งใจให้เป็นสนามสิบเอ็ดคนเลยล่ะเป็นสนามฟุตบอลที่สิบเอ็ดคน
เออ แต่ปรากฏว่า
มันพื้นที่ไม่พออีกแล้ว
ไม่ใช่ที่จอดรถไม่พอ
ไม่พอ
ก็เลยกลายเป็นที่จอดรถของครูไป
เป็นก่อนเป็นที่จอดรถก่อนแต่
เออ เดี๋ยวของครูไป
เป็นสนามฟุตบอลอยู่สักสองปีประมาณปีสองปีโอ้โหหาคนตัดหญ้าไม่ไหวครับเพราะตรงนี้คือให้นึกภาพว่าเป็น
แป๊บแป๊บแป๊บนึงอ่ะ คือ
เป็นสนามฟุตบอลเลยเป็นเต็มพื้นที่เลย
แล้วถึงเวลาต้องตัดหญ้าแล้วก็ครูเรา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครูแต่ละคนก็จะมีรถ
ครับ
ไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอด
ก็เลยสรุปว่า เทปูนดีกว่า เทปูนก็เป็นที่จอดรถของครูไป
คนที่สงสัยว่าทำไมวิไลไม่มีสนามฟุตบอลเนี่ยได้คำตอบแล้วนะฮะ เราก็ไปทำให้มันจำเป็นต้องใช้พื้นที่เพื่อการอย่างเพื่อความจำเป็นรับแขก
แต่เรามีสนามฟุตซอล
แล้วเราก็มาทำสนามฟุตซอลมาตรฐานซึ่งในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นล้านนะครับเราทำแผ่นยางมาตรฐาน
แผ่นยานเจ็ดชั้น
เจ็ดชั้นมาตรฐานที่เป็นฟุตซอลแบบ
ล้านกว่าบาท แบบมาตรฐานเลย
มาตรฐาน แบบคนงงคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ปูแบบอย่างอันนี้คือเป็นยางมาตรฐานการแข่งจริงๆมันมันมันจะล่อนมันจะโกงแต่นี่เป็นยางมาตรฐาน
คือเอาเป็นแผ่นมาปู ไม่ไม่ เออแต่อันนี้เป็นยางมาตรฐาน แข่งระดับ มหาวิทยาลัย นานาชาติมาแข่งหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยของสถาบันพละก็มาใช้ของเราแข่ง
ครับ สามารถเป็นมาตรฐาน
แข่ง กีฬาระดับชาติก็มาใช้ของเรานะเพราะว่ามันเป็นสนามมาตรฐานนะครับอันนี้ก็เป็นสนามฟุตซอลนะครับโอ้โห
ครับ ไอ้คำถามนี้ผอ.เคยตอบไปสมัยก่อนแล้ว
เป็น e-director
ว่านี่ขอโทษนะว่ามันจะมีสระว่ายน้ำไงทุกวันนี้เรายังซื้อน้ำเขาใช้อยู่เลย เพราะเราเพิ่งมีประปาแค่สิบกว่าปีนี่เอง
เออเด็กถามว่าอยากมีสระว่ายน้ำบอกเออ
ไอ้คำถามว่ายน้ำบอกว่าทุกวันนี้เรายังซื้อน้ำวัดใช้อยู่เลยเลยขอความร่วมมือจากทางวัดให้เราใช้อยู่เลยเด็กรุ่นเก่าๆก็จะเห็นบรรยากาศรถน้ำวิ่งทั้งวันครับ
หกล้อวิ่งทั้งวันอ่ะ
วิ่งทั้งวันครับบอกวิ่งวิ่งทั้งวันครับวิ่งกันเป็นพังเป็นคันๆไปสามสิบ เจ็ดปี ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยยุคนั้นมีก็เดินมาก็คืออาคารสามเลย
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้เป็นท้องนา
เป็นท้องนา
เป็นท้องนา
เรามาเป็นอาคารสามเนี่ยอย่าหวังว่าตรงนี้จะเป็นถนนถนนนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะถนนก็คือเท่าที่ไปถึงอาคารฮะ
รูปเก่าเนี่ยน่าจะมีเป็นแบบมันเป็นหญ้าไอ้มันเป็นแบบ
ดินเลยแล้วก็เดินไปก็คือเจอตึกพูดง่ายๆแล้วก็ทุกอย่างกิจกรรมก็ข้างล่างอะข้างล่างข้างล่างนี้นะฮะที่ท่านผอ.ได้บอกไป
ดิน นี่ก็เป็นที่เด็กพักผ่อนนั่งสะดวกสบายมีความสุขมีเต็นท์
อ่ะ
ผ้าใบนั่งคุยกัน Wi-Fi
ปล่อยทั้งวิทยาลัย
Wi-Fi Wi-Fi วิไลมันก็มีใครที่ซื้อแพ็กเกจมามีมีทุก
คือถ้าคุณใช้ฟรี Wi-Fi เนี่ยเรามีทุกค่ายเป็นฟรี
ทุกค่าย
Wi-Fi ทุกค่ายจริงหลายคนจะสงสัยนะครับ จริงๆเราการพัฒนา E-Tech เราพยายามตัดต้นไม้ให้น้อยที่สุดนะครับคุณหมอแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
อันนี้ไปดูห้องน้ำเราห้องน้ำที่สร้างมาประมาณได้ยี่สิบกว่าปี สมัยก่อนก็หรูอ่ะ
อ่าตรงนี้นี่นิดหนึ่งฮะนักศึกษาใหม่ฮะเขาไม่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่คุณไปเข้า E-Tech มาหรูๆเนี่ย
เออ
นี่คือต้นกำเนิดฮะสหกรณ์ฮะ
สากลสากลเยอะ
สหกรณ์อยู่ตรงนี้ฮะคุณจะต้องซื้อทุกขนมขนมก็ตัวอยู่นี่ยังอยู่ฮะยังอยู่แต่ปัจจุบันเป็นห้องซ้อมดนตรีสองห้องมาตรฐานไปแล้วแต่เดิมนี่คือตรงนี้คือสหกรณ์
นะ มีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อยู่ด้วยนะ สากล
คุณซื้อทุกอย่างผ่านตรงนี้ฮะใครมีภาพเก่าส่งมาให้ดูหน่อยนะสหกรณ์นะฮะนี่ห้องน้ำนี่นี่หลายปีแล้วฮะแต่ว่ายุคนั้นสร้างนี่หกล้านนะฮะ
อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้ก็
หกเจ็ดล้าน
เด็กทุกคนสำคัญก็คือมาส่องกระจกก็จะมาส่องกระจกก็มาล้างน่งล้างหน้าไปนะ ก็เป็นห้องน้ำชายหญิง
ระยะหลังๆที่เราพัฒนาอะไรกันมาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะให้สถาปนิกออกแบบ
ออกแบบ
ออกแบบเนี่ยจะมีการตกแต่งที่
อันนี้ห้องน้ำหญิงไม่ต้องเข้าไปดูแล้วกันเขาดูห้องน้ำชายดีกว่า
อ่ะ
คล้ายๆกัน
ต้องเรียนทุกท่านที่กำลังดูคลิปอยู่นะฮะช่วงนี้เป็นช่วง ในปีที่เราถ่ายทำในช่วงนี้แต่ปัจจุบันนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะยังไม่มี เด็กมาใช้บริการเท่าที่เท่าไหร่
ครับ อันนี้ก็ตามสภาพเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็คือ
คือณเวลานั้นนี่ก็เรียกว่าสวยงามแหละทันสมัยแหละ
อันนี้ก็จะเป็นออกแบบมาฝนตก
จะมีน้ำ
น้ำไหลมาก่อนมันต้นไม้เยอะตอนนี้มันตามสภาพปิดเจอโควิดไปสองปีนะฮะก็จะมีโซ่ฝนตกมาน้ำก็จะไหลตามโซ่มาแล้วก็จะมาลดน้ำต้นไม้ให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะครับ
ฮะ ครับ อันนี้ยังไม่ได้เป็นชักโครกนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแค่มีไอ้นั่งยองแล้วเป็น flush valve เนี่ยก็เรื่องใหญ่แล้ว
อืมโลโลละ
เฉพาะไอ้ flush valve นี่แก้ปัญหาน้ำมาเป็นหลายหลายครั้งครับท่านบอกเอาเข้าที่ประชุมกันหลายรอบเพราะเด็กกดแล้วมันไม่ไม่ไม่ได้ทันเนี่ยเฉพาะเรื่อง flush valve ระบบน้ำนี่ก็ลำบากละอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนด้านข้างของอาคารสามนะครับอาคาร
เออ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านนอกของคนอื่นครับ
คนที่เป็นศิษย์เก่าเรียนๆก็จะมีรูปถ่ายกับอาคารสามเนี่ยเยอะหน่อย แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่ timing หนึ่งเด็กเราเยอะขึ้น เราก็เริ่มแบ่งอาคารแล้วว่า เด็กพาณิชย์ก็อยู่อาคารสาม
ไปอยู่อาคารหนึ่ง
เด็กช่างก็ไปใช้พื้นที่อาคารสองเพราะอาคารสองนี่ติดแอร์หลังอาคารสามฮะอาคารสามนี่ติดก่อนฮะ
อาคารสอง
พวกเด็กช่างนี่ได้ใช้แอร์หลังหน่อยหนึ่งนะได้จำได้ฮะเด็กช่างนี่สมัยก่อนนะ
เด็กก็ถามว่าทำไมไม่เอาให้เขาเธอเรียนแป๊บเดียวเดี๋ยวเธอไปลงปฏิบัติแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวไปลงปฏิบัติแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะทุกห้องที่เป็นปฏิบัติการแอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ติดแอร์หมด ห้องห้องปฏิบัติช่างก็
ยังแค่บางพื้นที่เท่านั้นเอง
ที่เฉพาะที่มันเป็น
ที่มีควันมี
อ่านั้นนอกนั้นติดแอร์หมด
อะไรเงี้ย
แล้วไม่ถามค่าค่าไฟเดือนเท่าไหร่
ก็ใครอยากรู้ค่าไฟเท่าไหร่ inbox มาข้างล่างเดี๋ยวจะเปิดเผยให้
ก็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 น่าจะเจ็ดหลัก
เอาเป็นว่าเราซื้อรถได้เดือนละคันแล้วกันค่าไฟในขณะที่เราเก็บค่าเทอมพาณิชย์ สามพันห้าร้อยเดินดูหมด
มีมีลูกลูกเรียนอยู่ประถมอนุบาลเนี่ยค่าเทอมเท่าไหร่
ก็ประมาณสักเกือบสองหมื่นตอนประถมธรรมดานะประถมทั่วๆไปที่ไม่ต้องโรงเรียนเอกชนนี่แหละที่ไม่ต้องเป็นสองภาษาอะไรหรอกฮะธรรมดาเนี่ยหมื่นสองหมื่นแน่นอน
สองหมื่น แล้วเดี๋ยว สองหมื่น ของเราสามพันห้า
สามพันห้า
สามพันห้า
แอร์นะเช้ามีรถฟรีอีกต่างหาก
บริการทุกอย่าง
ไวไฟทุกอย่าง ช่างก็ยังถูกกว่าประถมนะช่าง แปดพัน กว่าบาทเครื่องมือไม่ต้องซื้อสักชิ้น
แปดพัน
มีให้หมดทุกอย่าง
มีให้หมดทุกอย่าง
นี่อันนี้ก็คืออาคารเจ็ด
อาคารแต่
ซึ่งเป็นโรงอาหารที่เรา
มีเวทีเวทีการแสดงพร้อมทุกอย่าง
อ่ะพอพอเริ่มมีอันเนี้ยอาคารสามก็ไปทำห้องเรียนแล้วฮะเริ่มเป็นห้องเรียนแล้วแล้วก็มาใช้ที่เป็นโรงอาหารนะท่านผอ เมื่อก่อนก็ไม่มีตรงนี้หรอกครับเด็กเยอะทั้งนั้นแหละครับต้องต่อมาหน้าที่นั่งไม่พอ
อันนี้มาสร้างขึ้นมาเพิ่ม ทุกอย่าง
จริงแล้วพื้นที่อารีนาสองเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ให้บริการสังคมเยอะสาธารณะเยอะนะครับผมมาจัดงานอะไรต่างๆ
ได้หมด
แข่งขันทักษะระดับภาคระดับประเทศงานแต่งงาน
เมื่อก่อนงานแต่งงานก็มานะแต่งงานก็ได้
บริเอางี้โรงงานก็เคยมาใช้จัดงานเลี้ยงครับเยอะแยะ
แต่ทีหลังไม่มาเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เราห้ามกินเหล้า
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีโรงงานมาใช้เพราะ บีเทค มีกฎเหล็กคือทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่ห้ามกินเหล้าสูบบุหรี่
ห้ามสูบบุหรี่ก็งั้นก็บอกไม่มาดีกว่างั้นไม่ต้องมานะเพราะแต่บางข้อยกเว้นบอกว่าเอองานนี้ยกเว้นว่าครูเราจัดงานแต่งงานประหยัดเหล้าก็
ก็จะอยากจะจัดแบบนั้นก็ยินดี
ก็ก็จะ ยินดีนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นหอประชุมโรงภาพยนตร์
อันนี้สร้างมาก็ ปีสามแปดเนี่ยนะ
ครับ
ก็มาตอนนั้นมันยังไม่มีระบบระบบระบบของเทคโนโลยีอะไรมากนัก ก็ใช้
ก็เป็นโปรเจคเตอร์ฉายเป็นหนัง
โปรเจคเตอร์ฉายเป็น
คือถามว่าสมัยนั้นก็คือชัดแล้วฮะ
เหลือง
ไปผสมสีกันบนจอ
เอาผสมสีบนจอขึ้นมาแล้วจอสองร้อยนิ้ว จอสองร้อยนิ้วใหญ่
เครื่องเสียงหลายตังมากประมูลเลยเครื่องเสียงตอนนั้นไปทำแบบโรงหนัง
โอ้ยเชื่อ เชื่อเครื่องเสียงของบริษัทวิชัยเทรดดิ้ง
อ่าครับ
ปัจจุบันนี้ก็ใช้ของวิชัยเทรดดิ้งแต่ระบบอนาล็อกเป็น
แต่เปลี่ยนเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ดิจิตอลหมดแล้วนะฮะวิชัยเทรดดิ้งเขาเอาไปเสียบดู
เป็นหมดแล้ว ก็ตรงนี้คือ โรงหนังและหอประชุมแล้วนะครับแต่เมื่อก่อนนี่คือตั้งใจเป็นโรงหนังให้เด็กจริงๆเลยนะ
อืม
มีหนังฉายให้ดูเป็นรอบเวลาจริงๆ
ไม่รอบแต่ว่า หลังระบบมือถือมาเจ๊ง
ไม่ได้ไม่มีใครดูก็ใช้เป็นห้องประชุมซึ่งปัจจุบันเป็นจอแอล
ก็ใช้อยู่นะ
อีดีแล้วเดิมที่ตรงนี้คือดินหมดฮะเข้าแถวกันในดิน
เด็กเด็กก็ยืนหันหลังบอกร้อนบอกครูเนี่ยยืนตากแดด
หันหลังผอ. ยืนข้างหน้าแล้วท่านผอ.นี่เข้าแถวกับเด็กทุกวันที่อยู่ถ้าอยู่
ทุกวัน
อีเทค คืออยู่หน้าเสาธงแน่นอน
วัน วันนี้ไม่ได้เข้าแถวแสดงว่าไม่ได้มา
ไม่ได้มาไปประชุมหรือไปประชุมแค่นั้นเอง
หรือว่าไปประชุมแค่นั้นน่ะดังนั้นมาเข้าแถวนักเรียนทุกวัน
แล้วอยู่ร้อนแค่ไหนก็อยู่กับเด็กตลอด
ปัจจุบันนี้ก็ยังเข้าแถว
เข้าแถวอยู่เพียงแต่ว่าสะดวกสบายขึ้น
แต่ถ้า มีปัญหาโควิดก็อาจจะมีไม่ได้เข้าแถว
ครับ นั้นถ้าใครจะมีภาพอินเสิร์ตเนี่ยนั่นก่อนนี้ก็ไปเป็นอะไรนะตัวแทนร้องเพลงชาตินะนำสวดมนต์ร้องเพลงชาติที่ผมเป็นบ่อยอาจารย์ดีศักดิ์ให้เป็นนะ
ปีสาม สามสามสองสามสาม
สามสองครับสามสองก็ยังร้องเพลงชาติตรงนู้นทุกอย่างจะทำที่เสาธงนะสมัยก่อนเด็กอีเทคมอบรางวัลอะไรเจอท่านผอเอาแค่ตรงนี้แค่จัดแค่ตรงนี้
อืม เดินมาแค่ อย่างเดียวพออันนี้ก็ต้องขอบคุณดรสำรวยครับทีแรกว่าโอ้จะมาทำ หลังคาแบบอารีนาหนึ่งโอ้โหโครงสร้างเหล็กมหาศาล
อ่า
ผมเลย
เป็นเทคโนโลยีใหม่นะเวลานั้น
เทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นเทคโนโลยีเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วที่อเมริกาเขาสร้างโรงจอบิน
โดยไม่ต้องมีคาน
ประมาณห้าสิบปีให้หลังจึงให้เทคโนโลยีนี้มา
ครับ
เอามาใช้ได้แต่ว่า แหล่งผลิตที่มันเป็นหลังคาเนี่ยนะครับเป็นไม่ต้องชีตต้องอย่างหนาเพราะว่ามันต้องเป็นโครง
คือมันมัน
ต้องผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น
มันต้องแข็งแรงด้วยตัวมันเอง
ใช่มันต้องแรงแรงแล้วก็ใช้ถ่าน
อันนี้พวกเราจะไม่ค่อยเห็นนะท่านบอกคือใครที่อยู่ข้างนอกเนี่ยไปอยู่ไปอยู่อารีโคมแบบนี้ตามโรงเรียนต่างๆจะไม่ใช่แบบนี้หรอกจะเป็นแบบอารีนาหนึ่งคือเป็นคานเต็มไปหมดเลย
แต่ปัจจุบันนี้หลังจากที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ย
เราเริ่มมีเริ่มมีหมด
ก็อย่างออบจก็เลยเคยมาท่านนายกวิทยาก็เลยมาดูที่นี่ทีหลังก็เอาไปใช้
ให้เป็นแบบนี้
เป็นแบบอย่างแล้วก็หลายหลายแห่งก็เริ่มมีแล้ว
แล้วข้อดีของโครงละอารีนาแบบนี้คือไม่มีนกพิราบมาเกาะ
<laughs> มีบ้างตาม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 นี้ใช่ไหม
ถ่ายฮะมีน้อยหน่อยแต่จะไม่อยู่ตรงกลางฮะแต่ถ้าไอ้แบบเดิมนี่มีตลอดทั้งแนวฮะมีทั้งแนว
อ่า โอ้ทุกที่นะทุกที่นะครับ ก็เลยมันก็สะดวกสบายนะฮะแล้ว
อันนี้นี่ตอนที่เราสร้างนี่ใหญ่ที่สุดเท่าที่บริษัทเคยทำในประเทศไทย
ในประเทศไทยคือคือสเปคความกว้างเขาเนี่ยมาตรฐานสูงสุดเนี่ย ที่อ่า metal sheet ที่จะรองรับได้คือสามสิบหกเมตร
ครับ
ลิฟต์แก้วเราน่าจะสร้างเป็นแห่งแรก ที่มี
ถ้าในวงการศึกษา
ในระดับของการศึกษาระดับอาชีวะนะ
ซึ่งด้านบนชั้นหกจะเป็น
e-coffee คือเรามีห้องสมุดอยู่แต่เป็นนั่งเรียนจริงๆแล้วเด็กมานั่งก็คือเหมือนเราไปห้างไปทำอะไรไปหลบไปหลบความร้อน
ไปอยู่ในห้องแอร์เล่นมือถือกันเฉยเลยไม่อ่านหนังสือ
เออไปหาหนังสือเหมือนกันไปไปเดินห้างไปเดินชมวิวกินข้าว
ครับ
ห้องสมุดเหมือนกัน ก็ไปนั่งเล่นเกมกัน
ไม่มีใครอ่านหนังสือเลย
เออเพราะว่ามันมันเป็นโลกโลกยุคใหม่แล้วก็เลยสร้างเป็นห้องสมุด
ยุคใหม่ละ ครับ
e-library ขึ้นมาเกือบสิบห้าล้าน
คือสิบห้าล้านนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้เด็กก็ขึ้นไปกินกาแฟมากกว่าอ่านหนังสือเหมือนเดิมครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจุบันเป็นอาคารเรียนหมดแล้วเป็นห้องเรียนหมดแล้วครับ
มีศูนย์ตรงศูนย์ตรวจอยู่ตรงนี้
ด้านล่างก็จะเป็นศูนย์ตรวจสารเสพติดซึ่งก็น่าจะเป็นแห่งแรกในประเทศไทย
ที่เราเป็นจุดเด่นของเราก็คือการตั้งศูนย์ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ เมื่อปีสามแปด
จริงๆทุกสิ่งที่เราวันนี้เราเดินดูมันคือแค่ปลีกย่อยของความประสบความสำเร็จ
โอ้นิดหน่อย
อีเทค เราไม่ได้เจาะเข้าไป
สามสิบเจ็ดปีเนี่ยมีเรื่องเยอะนะฮะทุกข์ก็มากสุขก็มี
ทุกอย่างนี้ก็คือความเป็น อีเทค ของเราสามสิบเจ็ด
ครับ
ปีนะครับจากดินสู่ดาวโดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี้นะครับก็อย่างที่ท่านผอ.บอก ท่านผอ.จะพูดเสมอนะฮะว่าทุกคนใน อีเทค เป็นลูกจ้างหมดรวมถึงท่านตัวท่านผอ.เองด้วยเพราะในเจ้าของ
อืม
อีเทค คือบริษัท
บริษัท
ที่เป็นหัวเรือใหญ่ของพวกเราชาว อีเทค สามสิบเจ็ด ปีก็คืออยู่ภายใต้การนำของท่านผอ.ประเสริฐของเรา
ครับ
ซึ่ง วันนี้เป็นเทปพิเศษที่เราจะทำเรื่องของ อีเทค
ครูใหม่ก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้หรอกครับครูใหม่หรือเด็กใหม่ๆปัจจุบันที่ที่มีความรู้สึกว่ามาเรียน
ไม่รู้จักก็คือมาใช่ไหมที่ไป
อีเทค ใหญ่โตจังเลยแต่ให้นึกไปคือเล่าให้พ่อพ่อแม่ที่เป็นศิษย์เก่าปัจจุบันพ่อแม่นี่พาลูกมาเรียนเยอะแยะไปหมดแล้วพ่อแม่ก็เล่าว่าสมัยพ่อแม่นี่ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ว่า ใช่ ไม่ใช่ลำบากไม่ไม่เออเออลำบากไม่ใช่ระบายแบบนี้เลย
ลำบาก โต๊ะเก้าอี้แบกกันเรียนเองครับหมอคือมันไม่ได้มีทุกห้องสะดวกสบายบางห้องไม่มีโต๊ะก็แบกโต๊ะตรงนี้ขึ้นมาจะจัดงานในสนามต้องยกโต๊ะจากการนำเสนอเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับท่านผอเราอยากให้เด็กรุ่นใหม่หรือครูใหม่ๆได้รู้จักที่มาของ
ครับ
อีเทค ได้รู้จักความยากลำบากเราต้องช่วยกันให้ อีเทค อยู่ต่อไปในในอย่างที่ท่านผอบอกใครจะอยู่ไม่อยู่ไม่สำคัญนะแต่ อีเทค ต้องอยู่ต่อไป
ก็อยู่ในผอไม่อยู่คนอื่นไม่อยู่ก็ต้องอยู่ได้ตามระบบของมันคือเป็นสถาบัน
ต้องมีคุณภาพอย่างที่มันควรจะเป็น
เป็นองค์กรที่สามารถอยู่ได้ตัวของตัวเอง
ครับวันนี้รายการ E-Tech Today นะครับเทปพิเศษนะฮะ episode พิเศษที่ จากเดิมท่านผู้อำนวยการจะเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็ไปสัมภาษณ์บุคคลต่างๆก็เปลี่ยนเป็นผมนะครับทำหน้าที่แทนในฐานะเป็นศิษย์เก่าเป็นลูกศิษย์ของท่านผอ.แล้วก็มาทำงานที่นี่ด้วยนะครับอยู่ที่นี่มาก็โอ้ยี่ยี่สิบยี่สิบหกปียี่สิบ
กี่ปีแล้ว จากจากผมดำเป็นผมหงอกแล้ว
ผมงอกแล้ว อยู่จนอีกไม่นานปีหน้าลูกก็จะเข้ามาเรียนที่นี่เหมือนกันนะลูกคนกลางก็อยากให้ทุกคนได้รู้จัก อีเทค ที่แท้จริงว่ามัน
ครับครับ
มันไม่ได้ความสำเร็จนี้มันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วมันงอกเงยขึ้นมาแทบจะไปเล่าเป็นอาคารต่างๆได้เลยว่าในแต่ละพื้นที่หรือศิษย์เก่าที่ดู
ได้
รายการอยู่นะฮะรู้สึกว่ามีเรื่องอะไรที่เป็นเกร็ดในสมัยเรียนได้อยากจะแบ่งปันซึ่งเป็นเรื่องสนุกๆเยอะนะถ้าใครเรียนในรุ่นรุ่นผมเนี่ยจะรู้เลยว่าหอหญิงเป็นที่ที่น่าไปมาก
ได้ได้
<laughs> เด็กใหม่ๆเนี่ยมาที่นี่ทันสมัยหมดแล้ว
ทุกอย่างพร้อมหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างอยู่แต่จริงๆแล้วที่นี่มีมีเรื่องเล่ามากมายมีชีวิตชีวามีความเป็นไปเป็นมาก็เล่าผ่านโดยท่านผู้อำนวยการของเราท่านดรประเสริฐ กลิ่นชูนะครับแล้วก็ จากดินสู่ดาวครับสามสิบเจ็ดปี อีเทค โดยท่านผู้อำนวยการของเราครับท่านดรประเสริฐ กลิ่นชูวันนี้ขอบพระคุณท่านผอมากๆครับ
ครับครับ ครับรายการ E.TECH Today ของผมได้จบไปแล้วนะครับใน อี พี ที่ผ่านมานะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่จะเริ่มปีใหม่นะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีเก่าเริ่มปีใหม่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับมาดู รายการ E.TECH Today มีรายการเซอร์ไพรส์ให้กับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ